ด้วยทุนนิยมของเรา เราจะซื้อนินจามันทั้งหมด
Not enough goods.
แล้วสั่งบุก ขายทุกอย่างที่มี บุกในทีเดียว ข้าวก็ขาย สั่งหยุดทำงานสั่งหยุดทำงาน
Work halted, my lord.
สั่งหยุดทำงาน
My lord.
ได้กี่ตัว เจ็ดสิบเจ็ด ตัว มาเลย มาครับผมมาด่านที่ ยี่สิบเอ็ด นะผม The Desert Wind นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ บ้า สี่ตัวนะครับที่บุกเราอะ แล้วเขาเป็นพันธมิตรกัน มีส้ม มีเหลือง มีไอ้ฟ้า แล้วก็มีไอ้ดำ คือมึงก็นาบตีกูเลยนะเนี่ย แต่อีกคนนึงก็คือคนนี้ก็คือเขาไม่ได้เป็นพันธมิตรกับใครนะ แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นพันธมิตรกับเราด้วย เหมือนพูดง่ายๆคือสี่คนพันธมิตรกัน อีกสองคนก็อยู่ตามป่าตามดง มาเลยว่ะ ไปไปดูด่านครับว่าเป็นยังไงครับ ด่านก็โอ้โหเกษตรทำได้น้อยมาก แต่ตรงนี้คือเกษตรตรงนี้เยอะมาก แล้วก็เมืองมันก็มาอยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ย เอ่อ ผมดูก่อนดีครับว่าผมจะบุกเขา
Your popularity is falling.
ได้ไหม ผมบุกเขาได้นะครับ โดยใช้นินจา ได้อยู่ เมืองเนี้ยตีได้เลย แต่เมืองนี้ตีไม่ได้เพราะมีพี่อ้วน ดังนั้นตีเมืองนี้แล้วสร้างป้อมตรงนี้เพื่อยิงกับมันตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตามนั้นครับ ส่วนแร่เก็บได้ตรงนี้ใครยึดตรงนี้ได้คือรวย แล้วเกษตรอ่ะมึงมีให้กูแค่นี้เองเหรอ แต่ตรงนี้ได้อยู่ครับเกษตร ตีตรงนี้แล้วหักมาตรงนี้ ได้ ไม่งั้นก็คุมตรงนี้ ตามนั้นครับ เดี๋ยวผมขอขอขอดูเงินก่อน ผมไม่ได้ดูเงิน เงินสองพันเท่ากัน โอเค มาเลยวะไอ้นี่สร้างตรงนี้
Can't place that there, my lord.
อีกตัว
Recruits needed, sire.
สิบห้าตัว น่าจะเอาอยู่ครับ
Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed, sire.
You can count on us. Piece of cake.
ไปแล้วผม เงามืด จุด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 
A message from the rat.
อย่าให้เขารู้ตัวครับ อย่าให้เขารู้ตัว มันรู้ตัวแล้ว มึงรู้ตัวเร็วจังวะ โอเคครับทางนั้น เออ เอาทางนี้ไปทงล่อ
Always ready. No This'll be easy.
อื ม มีไอ้นี่ฆ่าตรงนี้
Simple.
โอ้โห มึงขึ้นไปอย่างงี้ กูจะฆ่าได้ไหมเนี่ย
Tell us what to do.
กูฆ่าได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ตายอยู่นะ คนหอกไม่สู้ ไม่สู้นินจานะ เอาเร็วๆ กูใจจดใจจ่ออยู่เนี่ย โอ้ตายอย่างเงี้ย
A message from the rat.
โอเค กลับลงมากลับลงมา ไปไปไปพัก นินจาไปพักนี่ฆ่าตรงนี้เลย
Count on us. No problem.
เราต้องเร็วนะครับก่อนมันจะสร้างโอ้โหนั่นไงมันสร้างมาแล้วไง ตัวที่ผมคิดว่าแบบเราจะแพ้ทางนะครับ
Your Grace. ملاك الانتقام.
แต่เรามีทางแก้ครับ
Constructing siege equipment.
สร้างโล่ตรงนี้ เร็วๆพวกโล่เร็วๆนินจาเราเตรียม
نحن على استعداد.
ตีครับ
الشفرة صلي لهم.
A message from the pig.
มาสร้างมาส่งมาสร้างอะไรเขาเดินเกมเร็ว
حتفنا ينتظر. ملاك الانتقام.
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว เฮ้
كبني.
ยดีขึ้นดีขึ้นเร็ว
نحن تحت أمرك.
We are under attack.
نحن مستعدون للتحريك. هدفنا النوم الأبدي.
เหลือหกเหลือห้าตัว ห้าตัวได้อยู่ได้อยู่
لن تسمع شيء. سموكم. نحن على استعداد.
หกตัว
كما ترغب. نصطاد. الشفرة حادة.
ห้าตัวตีตีตายไหมเนี่ย
روحي متعطشة. إن شئت.
ตีไม่ตายก็ไม่รู้ครับต้องลองก่อน เราก็จะได้เงินห้าร้อยจากการฆ่าตรงนี้แล้วเราก็จะบุกตรงนี้ต่ออืม เดี๋ยวพอเราจะบุกเขาไอ้นี่เราก็จะหมด
ملاك الانتقام.
สู้ได้ไหมเนี่ย เอ้ย
نحن مستعدون للتحريك.
เอ้ย
هدفنا. نحن على استعداد.
เอ้ย เอ้ย ไม่ตาย
Tell us what to do.
ไม่ตายมันเจอพลหอกกู
Simple.
พลหอกแค่นี้ผมว่าน่าจะเอา เลือด
You can count on us.
ของราชาแตก
Piece of cake.
เจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะโดนธนู ยิงเจ็บนั่นน่ะ
Where are we going?
ตายไหมครับตายไหมครับตายไหมครับ จิ้มแทงเข้าไป จิ้มแทงราชา
Always ready. What'll it be?
แทงราชา
Tell us what to do.
แทงราชาโอ้โหมึงยังไม่ตายอยู่นั่นน่ะ
Ah.
มึงแข็งจริงๆทำด้วยอะไรเกาะเบไบเนียมเหรอ
You can count on us. This'll be easy.
หืม
Where are we Simple.
หืม หืม หืมหืม ยอมใจมันจริงๆ ที่ไม่ตายเนี่ย
Not enough goods.
الشفرة حادة.
นินจา
الشفرة حادة.
นินจาสามตัวนี้จะฆ่าได้ครับ
حتفنا ينتظر.
ปิดชีพไปเลยราชาเนี่ย ใจขนาดนี้มึงยังจะสร้างกำแพงต่อได้ ยอมใจมึงจริงๆ
A message from the pig.
No! No, pig not die!
เอาตายครับตายด้วยธนู
No!
เออ
No!
บ้านหลังนี้ บ้านมึงเป็นลายต่อไปแน่ อีแตกไปสอง สองทาง เหลือหนึ่งกับเหลือสองแล้วก็เหลือสามทางนู้น ตีสีดำต่อครับตอนนี้
Our granary stocks are growing, sire.
ตอนนี้นะครับก็อัปเดตก็
Our granary stocks are growing, sire.
ข้าวเราได้ แล้ว ลง อันนี้เราก็พอได้แล้วก็ ตอนนี้มีปัญหาคือไอ้นี่มันสอยมันสอยคนงานเราเดี๋ยวเราจะต้องทำการ ซื้อคนงานมานะ
My bow is yours.
نحن تحت أمرك. سنترك حالا. Shield ready. Shield ready.
ต้องทำการฆ่ามือธนูตรงนี้ครับ
سموكم هدف
โอเคฆ่ามันเลย
كما ترغب.
เหลือตัวเดียวเท่านั้น
نحن تحت أمرك.
ยังครบอยู่เก้าตัวอยู่
نصطاد.
ตายยากชิบหายเลย โอ้เอาเรื่อง ครับด่านเนี้ย
Not enough workers available to run this building.
น่าเอาเรื่องนะเราจะปลุกเร็วก็ไม่ได้ครับ
Not enough workers available to run this building.
ต้อง ค่อยๆ
Needed, sire. Recruits needed, sire. Recruits needed.
เอาละผมหันมาเดินล่อ
سموكم
เตรียมปิด บัญชีเมืองนี้ครับ
الفرس تعدو. ننتظر. نحن أبطال جاهزة.
خيولنا الشهاب.
الشهاب تحلق.
بأمرك.
الحصان سريع. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
We are under attack.
อ๋อมึงออกมาจากทางไหนอ๋อ โหเมืองมึงเนี่ย ทำโคตรสลับซับซ้อน
سموكم.
อ๋อ อ๋อออกมาทางนั้นก็อย่างนี้ออกมาทางนี้ก็อย่างนั้นเอา
ننتظر.
You are the greatest lord.
เอามึงออกมาทางไหนเอา
نحن أبطال.
รอเวลาครับเมืองเนี้ยเราเตรียมบุกเมืองนี้ต่อเลยดีกว่า ตัวจะตายครับนี่มันเป็นการฆ่าแบบทรมานที่สุด สร้าง engineer
Your Grace.
A message from the pig.
โอ้ โหเมืองนี้
What's wrong?
โคตรเจริญนะผมเพิ่งดูมัน
What's happening to me?
ไม่ต้องร้องโอ้โหเพิ่งดูไปสร้างไปสร้างไอ้นี่ตรงนี้ เอาละผมพี่นินจาเราเดินเข้าไปแล้วครับผม
سموكم.
ผมไม่เหลือหรอกโอ้โหมีหนามด้วยอือใต้ทางมันมันคดเคี้ยวก็อย่างนี้นี่เองครับ การการบุกแต่อย่างว่านินจาพ่อทุกสถาบันครับผม เอาดิเอาดี เอาดี ไม่รอดครับ
A message from the pig.
No! No, pig not die! No!
สั่งไว้ยี่สิบสี่ตัวเหลือยี่สิบเหลือสิบแปดตัวถือว่าแบบเอาเรื่องนะ
نحن أبطال إلى نهايات الأرض.
ผมจะค่อยๆยึดเมืองมัน โอ้โห มันรู้ถึงการแบบเราจะบุกมันครับ
الحصان سريع.
Shield ready.
سموكم، اركب مثل الريح.
มาเลยครับก็มาเลยครับผมก็ถอยหลังเป็นนะครับผมมีม้าคุณเดินเอาอะครับ
ننتظر. الفرس تعدو. هدفنا واضح، لا من أسرع.
ถ้าคุณตายก็บอกเลยครับว่า กองทัพคุณไม่เหลือรอนะครับ
We are under attack.
โอ้โหฟาร์มวัวมัน นินจาเลยดีกว่า นินจาเตรียมขึ้นเตรียมปิดบัญชีแต่เมืองนี้นี่ดิผมคิดดูว่าจะตียังไง อืม สิ่งที่มันเยอะคือคนทำงานแต่ ทหารไม่ค่อยเยอะดังนั้นใช้นินจาตีก็ได้นะผมว่า อีกอย่างมันมีลูกอันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ได้อยู่ได้อยู่ใช้นินจาตี ตามความคิดผมนะ
Recruits needed, sire.
ยิ่งเขาออกมานอกเมืองเท่า
A message from the pig.
ไหร่เขายิ่งตายฟรีครับ
Blow the horn, bang the drum, the pig is coming to...
بأمرك. سموكم. الفرس تعدو.
ไปมาชิดไปเรื่อยๆ โอ้โหดูชิด ปล้นได้ไหมเนี่ย
A message from the pig.
What's wrong? What's happening to me?
ไป เดินไปยิงข้างหน้าแม่งเลย จราเรามาแล้วครับ นี่โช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  ด้วยทุนนิยมของเราครับดิจาพ่อทุกสถาบันเช่นเดิม ใครใครพี่อ้วนเหรอใคร ใคร เอาเมืองนี้มึงยิงนินจากู
بأمرك.
เดี๋ยวเดี๋ยวโดน
روحي للزهور. نحن مستعدون. سموكم.
อืมตายว่าเล่น
هدفنا. نحن على استعداد.
A message from the pig.
ตาย
إلى نهايات الأرض.
อยู่ประมาณนี้ครับ
هدفنا. نحن على الشفرة حادة.
เราจะทำการบุกครั้งสุดท้าย
Not enough goods. Not enough goods.
มา บุกครั้งนี้ใหญ่มันได้ฟื้นตัวครับ ยี่สิบสี่ตัว
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire.
ด้วยทุนนิยมของเรา เราจะซื้อนินจามันทั้งหมด
Not enough goods.
และสั่งบุก ขายทุกอย่างที่มี บุกในทีเดียว ข้าวก็ขาย สั่งหยุดทำงานสั่งหยุดทำงาน
Work halted, my lord.
สั่งหยุดทำงาน
My lord.
ได้กี่ตัว เจ็ดสิบเจ็ดตัว
الشفرة حادة.
มาเลย
الشفرة حادة.
Recruits needed, sire. Work halted.
อื
This building is building has no work this building is work.
ม
This building is currently functioning, my lord.
ملاك الانتقام.
บอกเลยครับผมเป็นศัตรูผมยอมแพ้ไปแล้วครับ ที่ผมกล้าเล่นนินจาทั้งหมดเนี่ยผมไม่เห็น เดี๋ยวนะ ผมไม่เห็นมือไฟมันนะ หนึ่งไม่เห็นมือไฟไม่เห็น ใช้ละไอใช้หม้อไฟในการลวกคนนะ ไม่เห็น นั้นผมว่าผมตีได้
نحن أبطال. مستحيل.
نحن مستعدون.
لعنة هدفنا حتفنا ينتظر. نحن على استعداد.
النوم الأبدي.
خيولنا جاهزة.
ไป
الشفرة الحصان سريع.
We are under attack.
اركب مثل الريح.
เออไปก่อน โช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 
بأمرك. سموكم. الفرس تعدو. روحي متعطشة.
إن شئت.
سيموتون. لعنة الموت.
ไป
ملاك الانتقام.
ไป
نحن مستعدون للتحرك. كالريح.
ไป
لن تسمع شيئا.
A message from the Lionheart.
เข้าไปชิดครับ
Events have come to a pretty pass when a king must cower in his castle.
ไปชิดทีละ ประตู
But cower I must.
อืมเข้าไป
A message from the Lionheart.
<laughs>
My walls are strong. My men are in good heart. Bring on your slings and arrows.
โม้อยู่นั่นแหละ
نحن أبطال. هدفنا واضح. خيولنا جاهزة.
เงียบ พวกเล็กเด็กแรงฆ่าแม่งหมด สงครามครับผม ไม่มีความปานี บุกแล้วครับ อัศวินก็อัศวินนะครับ เจอเยอะขนาดนี้มันก็ตายเป็นนะครับ
الحصان سريع.
นี่เฮ้ยนินจาเปิดประตูให้เราได้นะโอ้ไม่ใช่มันอยู่ทางนี้
هدفنا صل لهم.
ขึ้นไปฆ่าตรงนี้หมั่นไส้วะอืมไม่รอดว่ะ
نحن
ฆ่าดิเนี่ย ปิดชีพเออโอ้ไม่รอดตาย ซะ
A message from the Lionheart.
So, I am bested, and my poor bones must rest in these wretched sands.
<laughs>
We are victorious, sire.
ได้แม่งไม่กี่ดาวเองครับ มึงทำไมให้ดาวกูน้อยจัง ตายไปเก้าสิบเจ็ดตัว ตายเยอะ ตายเกือบเป็นอันดับสองนะครับ ป่ะ อี พี นี้ก็จบแล้วนะเดี๋ยวเรามาเจอที่เลดเบรกนะครับ อี พี ที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ